ผู้บริหารสพฐ.ขับเคลื่อนงานด้านการศึกษา ดอกเตอร์เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่ง สำนักพระราชวัง ในโอกาสนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จไปทรงเป็นประธานการประชุม จากนั้นรองเลขาธิการกปท.ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงาน ร่วมกับผู้อำนวยการสำนัก และผู้อำนวยการกลุ่มที่เกี่ยวข้องของสพฐ.ผู้อำนวยการโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ และทีมวิชาการรองเลขา ณ ห้องประชุมสีฟ้าอาคารสพฐ.หนึ่ง ชั้นสาม ดอกเตอร์พัฒนะพัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมประชุมสัมมนาการมอบนโยบาย และแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี จัดโดยสำนักงบประมาณ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยการประชุมดังกล่าว เพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐ และผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนา ได้รับฟังนโยบายจากนายกรัฐมนตรี และนำไปจัดทำคำของงบประมาณ รวมทั้งจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ดำเนินการจัดส่งให้กับสำนักงบประมาณต่อไป ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ขั้นผู้ช่วยผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ รุ่นที่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธจังหวัดชลบุรี และดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิงนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา สพปชลบุรีเขตสาม โดยไม่แจ้งล่วงหน้า ในโอกาสนี้ได้ให้กำลังใจในการดำเนินงาน ตรวจเยี่ยมสภาพแวดล้อมของโรงเรียน และการบริหารจัดการอาหารกลางวัน ซึ่งดำเนินการได้อย่างถูกต้องและเรียบร้อยดี ดอกเตอร์ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดกิจกรรมแฮกกาทอน เพื่อเฟ้นหานวัตกรรมการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สู่ Net Zero โดยมีครูและนักเรียนจากโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน จำนวน ห้า โรงเรียน โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา โรงเรียนระยองวิทยาคม นิคมอุตสาหกรรม และโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งและสอง เข้าร่วมณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล กองทัพเรือจังหวัดชลบุรี